นี่นะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาดูแตงโมนะคะ อันนี้เป็นแตงโมที่ปลูกในโรงเรือนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ มีทั้งแตงโมรูปหัวใจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้
มันกำลัง
กำลังเป็นรูปหัวใจ
แมนมันกำลังจะเต็ม
นี่บ่ที่เขามับอันนี้
นี่แหละเขาสิประมุ่นขายหน่วยละ4,000อยู่นี่
ป๊าด
นี่มันนี่ล่ะ
อันนี้กำลังเป็น
แมน
แตงโมรูปหัวใจ อันนี้
พุ่นตัวนั้นนั่นเห็นบ่นั่น
นั่นเป็น
เป็นหลายเลยเด้นั่น
เกออยู่แม่นบ่
นี่ นี่หน่วยมันเต็มแล้ว
แม่นนี่เนาะอันนี้เป็นแล้ว
มามันเต็มแล้ว
แม่นอยู่ อันนี้ใส่เป็นบอกมันบ่พลาสติกบ่
แมน บอกใส่เห็นเป็นรูป บอกสี่เหลี่ยมกับมี
คันเป็นแล้วจังค่อยถอดออกบ่
แมนกับมันเต็มแล้วก็คือต่อดอกมันสิมี นั่นตัวนี้มันจังเต็มเลยนั่นเห็นบ่เห็นเป็นรูปเลย
เอาหยังก็จ้ะ เอาเครื่อง
เป่ามันแห้ง
จังว่าแต่ว่ามันอันมีน้ำขังอยู่ในนี่ซั่นดอกก็จะมันเป็นไอ
นี่เพราะว่ากันตัวนี้มันมีอายอยู่ในนี่มันเป็นน้ำ
อ๋อ
ไม่เฮ็ดให้เบิ่งแน่ เขาสิถ่ายวิดีโอไปอันนี่สิเนี่ย ให้ผู้ดูแลสวน ตัวนี้มันมีน้ำนี่
นี่นะ
เลยมีน้ำโอ้
มันก็
ก็ค่อยแข้งออกจังซี่
มันบ่มีผลหยังบ่
บ่
ที่จริงมันน่าสิออกทางล่างเนาะเพราะว่ามันก็มีหูอยู่น่ะแม่
แม่นนี่มันนี่
แต่ว่าคือว่าล่ะหน่วยมันใหญ่มันเต็มแล้วมันก็แน่น
นี่ มามันก็ขึ้นทั้งเทิง ตายมัน
บ่หันถ้าเฮาถอดอันนี้ออกมันก็สิบ่เป็นรูปหัวใจคือเก่าบ่
เป็น
ก็เป็นแล้วเนาะนี่มันก็สิ
เนาะคัน
แต่ว่ามันเด่น
เป็นแบบ
มันก็สิใหญ่
มันบ่ได้อายุของมัน
ออกบ่
มันหันเอามาให้ก็19บอกนึง
โอ้
เอาเพราะว่ามันคือบ่ลงหลาย
เกษตร
น้ำมันบ่ไหลบ่
มันเต็ม
หน่วยมันเต็มแล้วเด้นี่หน่วยนี่เต็มก็
มันเต็ม
หน่วย
มูเด้เนาะ
ครับ
นี่เต็มนั่น
หากะหาต้องหาขวนยาวดิ
บ่
ใส่
โอ้
จังว่ามันจังสิหน่วยใหญ่อันนุ่มสันๆมันบ่ค่อยใหญ่หน่วยมัน
มันก็ย้อน
โอ
มันต้องเดี๋ยวรอเบิ่งติ
้ ต้องเอา
แม่นต้องเรียก
ขวดยาวๆติ
โอ้แม่นอีหลีตัวละนี่เบิ่งเนี่ยอ๋อ
ต้องหาขวนใหญ่ๆ
ขวดมันยาวมันจังนี่เด้ฉันมีโอกาสได้ประบากนี่มันยาวอยู่เด้นี่
แม่นอยู่มันมีบอกเท่านั้น
อันเอา
เรามาให้ท่านนี่
หน่วยน้อยซ้ำใดเฮาจังเอาบอกใส่ซ้ำนี่บ่
ฮะ
นั่นนี่บ่
หน่วยน้อยๆซ้ำใดเฮาจังเอาบอกใส่ได้ไหม
โอ้ยซ้ำพี่แล้ว
โอ้หน่วยซ้ำนี่ติ
ใส่ได้อยู่
เขาก็บ่ได้สังเกตมาดูบ่ได้สังเกตว่าขวดมันต้องยาว
แม่นต้องขวนยาวตัว
ต้องหาขวดยาวๆจังเอาบอกใส่ได้
นี่ตัวนึงนี่เนาะคันมันใส่ได้เนาะนี่ นี่ตัวนี้ใส่ได้เด้นี่
ได้อยู่แต่ว่ามันมีบอกขนาด แต่น้ำมาหลายๆมันก็ใส่ได้
ได้ยินแต่เขาว่าอหย่างกว่าเพิ่นสิบอกกันว่าหน่วยละ4,000
สี่เหลี่ยมคือกัน
โอ้แบบนี้ติขวนยาวๆจังซี่
สี่เหลี่ยมไปแต่อย่าหัวไปเบิ่งอยู่ไรอันอยู่อันมหานี่
เออ
มันเป็นนั่นคือจังอันอีหยัง
ก็มีตาดเราอ่อน มาใหาย19หนึ่ง19 พอ
ขอแล้วไม่อีกวะนะ เอามาอีกจักห้าหกเอามาอีกจัก10ลูก
เมื่ออื่นแล้วบอก
ก็
หน่วย
เขาเจ้าซื้อเอาอยู่นำอันนี้บ่นำพวกร้านเกษตรจั่งซี้บ่
แมน เขาต้องสั่งมาเฮ็ดมาเลยไอ้มันแย่งอาหารกัน
คือเคียหนึ่งให้มีอั่นหน่วยเดียว
หน่วยเดียว
อ๋อเคียหนึ่งให้มีหน่วยเดียวมันจั่งหน่วยใหญ่ติ
เขาให้ปลูกเอาหน่วยเดียว เออทางบ้านเฮานี่ก็ปล่อยธรรมชาติมันมาไปน้ำเดิน
แม่นอยู่คันเป็นนั่นน้ำเดินน้ำเดินพันบันเสียนดินเด้บัดนี้
แม่นเนี่ย
นอนจอ
อันนี้คือเดียวนะ
ตัวนี้ออกแล้วเด้อ เอาออกแล้วตัวนี้ไปย่างตัวนี้
ตัวนั้นสองหน่วย
19หน่วยอยู่นี่
โอ้19หน่วยติที่ไปเฮ็ดเป็นรูปหัวใจ
อืม พ่อเพิ่นเอาบอกว่าทำนั้น
แต่ว่าเห็นนั่นไปเบิ่งอยู่มหามันก็บ่เขาก็บ่เอาบ่หลายต้นนี้ดีน่ะเขาบ่
แบบนี้ก็ดีอยู่เด้ล่ะเนาะ
เออ
หลายหน่วย
อันนี้คุมถุงหนึ่งมีอยู่สองต้นบ่
เอาให้ต้นเดียวนี่เอามาเสริม
โอ้ถุงหนึ่งต้นเดียวเอามาเสริม เอาบันเฮาให้อันปุ๋ยจังใดนี่แม่นแม่วาด
บนจกเอาพุ่นน่ะจก
ให้คู่มือบ่
บ่เหลว
อันเอาวานลงนี่บ่หรือให้ทางใส่อันนี้เอา
บ่ ถ้าจกเอาคนขวดลง
โอ้ขวดลงเอาลงในหากมัน
โอ้ขวดลงในนี่เลย
เออ
ถ้าอ่อนมาแต่ไส
ส่วนมากเสียวเล่นแต่ฮอร์โมน
โอ้ส่วนมากให้แต่ฮอร์โมน
ใส่แต่ฮอร์โมน
บ่มีปุ๋ย
บันให้น้ำให้คู่มือบ่
แม่น
ให้เช้าแลงอยู่บ่หรือว่าจั่งใดจ้ะ
เศร้าเลี้ยงแล้ว
ให้เช้าแลงติ
มึงสิไปวิจัยให้เกษตรบ่
<laughs>
ก็หาข้อมูล
ลงหนอง
เอาอัน แม่จอยอันนี้เฮาได้ผสมเกสรอิหยังให้มันอยู่บ่
ผสมอยู่เด้
เอาตัวเมียกับตัวผู้บ่
อืม นี่จะ
อันเอาน้ำต้นมันจั่งซี้บ่
เอาน้ำต้นวันนี้สิแหละนี่
อันนี้เด้นี่อันนี้
อันนี้เฮาบ่ได้ผสมอันนี้นี่
มาสัมภาษณ์แน่เพราะว่าเขาเสียนเฮ็ด
คือดอกผู้
อันนี้ดอกผู้
ยูทูบ
จ้าอันนี้ดอกผู้ดอกเมียมันสิออกมาจากหน่วยมันสิก็ดอหน่วยมันสิมาจังซี่ดอกมันสิพ่นออกจากปากมันนี่แหม
อันดอกเมียเด้บัด โอ้
เว้าผิดนะอาจารย์นั่นเกษตรอำเภอ
เอออีหมออีหมอ
คันตัวเมียมันสิอั่นเป็นหน่วยจั่งซี้ซะก่อนแล้วก็เป็นดอกออกมา
เออมันสิหน่วยออกมาเดี๋ยวสิหาเบิ่งตัวเมียมันให้เด้อ
โอ้หน่วยเบิดละติ
เออมันอันนี้แน่แล้วแหม
เอานี่เฮาปลูกจักเดือนมันเป็นดอก เดือนหนึ่งบ่
ปลูกจักเดือนเนื้อตา ปลูกจักเดือนมันออกดอก
เจ็ด
75 มื้อเก็บได้
โอ้ปลูก75มื้อเฮาเก็บได้ติ
จ้า
ประมาณเดือนกว่าๆก็เป็นดอกเฮาก็จังผสมเกสรจังซี่บ่
เออถ้ามันออกดอกมากถ้ามันออกดอกกับผลหน่วยมันมาจักหน่อยหนึ่งเขาก็เริ่มผสมดอกเลย ผสมเกสรมันเลย มันคือบ่มีเนาะเสียให้ผสมให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
บ่มีเหี่ยวบ่โอ้บ่เหี่ยวเศร้าเดี๋ยวนี้
เออผีหน่วยใหญ่
หดแต่นั่นเด้อนี่ ต้องหด ตอนเที่ยงประมาณ5 โมงหดเท่านึงบ่าย 2หดอีกเท่านึงเอาอัน
หดน้ำนำบ่
นี่ดอก
จ้านี่ดอกจังซี่
แต่ว่าหน่วยบ่มี
นี่
อ๋อ
นี่ตายนี่เขาสิผสมเกสรนี่เบิ่ง
นี่ ตอนนี้มันบ่ทันสมบ่ได้เพราะได้บานให้ตัวนี้มันบานออกคักๆซะก่อนเออ
ยามมื้อแลงบ่
เออดอกนั่นนี่นี่
โอ้หักดอกมาผสมเอาเลย
จ้าจ้านี่ล่ะตอนนี้มันบ่ทันได้บานมันก็เฮ็ดว่าคันใดนะ
อ๋อจังซี่ติ
นี่ดอก อันนี้ดอกตัวผู้มัน
บ่75มื้อจังเก็บ
แม่
หน่วยนึงมันเทบ่ได้มันเต็มเลยนี่
เออหน่วยหนึงมันเต็มบอกแล้ว
บอกเลยมันเทบ่ได้
เก็บบอกแล้ว
หน่วยคุณ
มันสิมีดอกหน่วยหนึงที่มัน
จังซี่
หน่วยพุ่นหน่วยมันตีบอกลืมอันลืมขัน หน่วยพุ่นหน่วยแก่พุ่นลืมขัน
กะว่ามันหน่วยใหญ่ ใหญ่ออกมาจักซ้ำใดนี่จักซ้ำนี่นี่เฮาก็เอาตัวนี้เอากับไอ้ตะข่ายนี่เฮาก็มา
3 เดือน
ย่อขึ้นนี่นะเออเพราะว่ากันหน่วยมันอัน ไหนล่ะ ถ้ามันหนักเนี่ยมันสิดึงอันนี้ลง
อ๋อแม่นอยู่
เขาต้องดึงโย
โอกาว่าอันนี้
เออ
จักหน่อย
จะนี่
ให้มันหน่วยประมาณซ้ำนี่ก็หาอันตาข่ายแบบนี้กับเสือกมามัดขึ้น
ใส่แม่นจ้ะ
มันเอาบอกมาสาแล้วมึงวางใส่
อ๋อ โอ้เฮ็ดดีแต่ละ
โอ้นี่บ่หน่วยนี่มันน้ำมันเต็ม
แม่นหน่วยนี่น้ำมันเต็มมันเทพเออแล้วหน่วยพี่วะ
หน่วยนี่แล้วมันอย่างมีปัญหาเพราะว่า
อันคันเป็นรูปหัวใจก็คือกันบ่แม่จอย
หน่วยนี้มันเต็มแล้วนี่
เต็มแล้ว ค่อยๆจับตัวมันบ่ดีระวังมันบ่
ระวังมันมองมันถืออัน
อันนี้เอาออกเทื่อเดียวบ่แต่ยามมื้อเช้าบ่หรือว่าอันยามมื้อแลงก็มาเบิ่งเทน้ำออกเทื่อหนึง
เอาเฮาต้องเบิ่งตลอด
อ๋อ
มันมีน้ำมันก็คอยเทมันออก
อ๋อดีแต่ละ
ตา หนีบออกบ่นี่
มันไม่สวย
ปากแหว่ง แตกไปแล้ว
เอานี้เลย
อันตัวนี้มัน
แม่งออก
มันน่ะบ่อุดมสมบูรณ์ติ
จ้า
มันผสมบ่ถือผสมบ่เป็น
อืม
เฮาเฮ็ดไงเฮาบ่ฮู้จัก
แม่นอยู่
การผสมมันต้องอยู่นี่เรื่องมานี่มันต้อง หน่วยนี่พอผสมได้ต้องเอาดอกเลยขึ้นมานี่ เอาดอกมานี่ ดอกอยู่ซ้ำนี่
บ่ได้จำนานกัน
บานนี้ เฮาสมเดี๋ยวนี้เอาความบานอยู่นี่มาเอาดอกอยู่พี่
อันอีหมอมาผสมสาร
ก็หมายความว่าผู้เฒ่าผสมเด็กน้อยมันจะเป็นลูกบ่สมบูรณ์
ออกมาเบิ่งเด้อ
จักโมงล่ะ
เป็น
มา
เราก็บ่ฮู้คือช่วงนี้ละ 3-4 โมงเช้านี่ล่ะ
งักเป็นหยังไปล่ะเป็นล่ะ นั่นล่ะปัญหามัน นี่คือลูกบ่งามก็คือกัน
รูปบ่งามหมายถึงว่า
มาเบิ่งนำกันแน่
ผสมบ่ถือพันธุ์นี่อายุ20คือ20คือกัน คล้ายๆว่าผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มกันลูกออกมาจะเป็นหยังล่ะเป็น
เออ เออ
บักม่วงคือกันลูกมาก็บ่งามนั่นเห็นบ่
อืม
มันเป็นคือกันบ่มันบ่ว่าเป็นแต่คนเป็นเบิดฮอดบักไม้เดี๋ยวนี้ มันเป็นกันพันธุกรรมบอกว่ามันจะบ่ดี
อืมคันเที่ยหนึ่งมันออกมาอั่น
หลายหน่วยบ่เอาหน่วยใดงามดีจังเอาแม่นตัดทิ้งเบิด
หลายๆดอกจังซี่เด็ดออกแม่นบ่อ๋อ
หน่วยใดงามที่สุดจังเอา
นั่นล่ะสัมผัสน้ำพ่อใหญ่นี่
แต่ว่าบัดนี้ปัญหามันก็เลยคือ ผู้ต่อดอกต่อบ่เป็นมันก็เลยบ่งามจังหน่วย
อืม อืม
หน่วยได้ดีเขาจังเอาไว้ปัญหาของ
เอาเฮาต่อจั่งใดบัดนี้เฮาถ้าเฮาอันนี้
นี่เด้ มันบิดออกทีเลยบิดตัวนี้ออกมาทีละ จับจุ่มเขามันก็ตัวนี้มันจะบานนี่
อ๋อ
จบจับแค่เดียว เบิดแค่เดียวเบิดเลย
ลูกลูก
เนบ่เที่ยว
ต่อดอกหนึ่งบ่
แม่ต่อดอกดอกต่อดอก
อ๋อต่อดอกหนึ่งตัวผู้กับตัวเมียต่ออันหนึ่ง
แต่ แม่น แต่ว่าคันมันดีสุดคือคันมันดีคอนี่มันออกเขาเอาคอนี่กับคอนี่คอนี่เบิดเท่านั้น ต่ำลงไปหันเอาบ่ได้
อืมให้ผสมสูงๆไว้อันให้มันติดซะก่อนอันจั่งค่อยเลือกเอาหน่วยใดหน่วยหนึ่งจั่งซั้นบ่
กะบ่สูงเกินตรงกลางนี่มันจะมีขอนับ
อืม
7 8 9 9ขึ้นมาฮอด11 12น้องต้องบ่เอาถามว่าติดหน่วยคือตัดถิ่มอีกคือกัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าบ่ตัดถิ่มมันสิงามไปพุ่น
อ๋อ
ให้มันลงมาหน่วยนั่นปัญหามันนี่เห็นบ่คือตัดถิ่ม
อ๋ออันนี้คือตัดทิ่มติมันก็เลยใบแห้ง
ให้ลงมาหน่วย ตัดถิ่ม แต่ว่าเขาตัดถิ่มหลายเขาบ่เป็นหน่วยมันต้องนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มันมีอยู่10 10 11ได้นี่ตัวนี้มันต้องตัดถิ่มอยู่ไกลๆพี่
อ๋อ
คือว่าเขาเฮ็ดบ่มันเป็นมันจะบ่หู
เราเพิ่งเริ่มเฮ็ดเนาะ
แม่นเฮาเรื่องเฮ็ด นี่แหละปัญหามันเลยเกิดขึ้น ถ้ามันดีที่สุดผสมอย่าให้เกินทำไม่ได้น้อยอย่างซี่ เอาอยู่นี่กับอยู่นี่นี่แห้งดีไรนี่
อืม
จะสมบูรณ์20 21 22 25บ่เกิน25มันจะ พันธุ์จะดีขึ้นบ่ว่าคนบ่หยังหนุ่มสาวคือกัน
อืม
คันผู้ใดไปเอาผัวแก่ ไปเอาเมียแก่นั่นล่ะ
<laughs>
บอกกันได้ตลอด คือออกมาคือแน่นอนก็เป็นงอยเป็นหยังไป
อืม
น้ำเชื่อบ่ดีแล้ว เขาเลยว่าเป็นหยังคือเป็นทหารคืออายุ20นั่นแหละกำลังแข็งแรงบ่จักย่านจักกลัวหยังนั่นคือกันเขาคิดถูกแล้ว มาวิจัยเบิ่งเรียบร้อยแล้วคือถือวัด
เออ
เขาวิจัยว่าหวานผลไม้ก็เป็นคือกันกกหุ้งกกหอยบักกล้วยบักหยังเป็นบัด ทุกอย่างต้องผสมนี่บักอื้อต้องผสมตีหนึ่งตีสอง
อืมโอ้บ่อื้อก็ปลูกบ่
เห็นป่ะ เฮาเลยบ่ได้ผสมแต่ปกติอยู่บ่หลายคันผสมตีหนึ่งตีสองเต็มบัด
โอ้มีเวลาผสมพร้อมติ
คันผสม ตามสูตรเขาบอกหน่วยที่งามคือหน่วยใหญ่ๆบัด
เออแม่นอยู่หน่วยนี่หน่วยใหญ่
ตัวนั้นผสมถือสูตรหน่วยได้งามนี่
อันนี้ อันนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังคันอันนี้
เอาสิปล่อยน้ำสปริงทั้งเทิงคุณ
โอ้สิปล่อยเพชรเป็นสปริงเกอร์
เพราะว่าปลูกแนวอื่นสิปล่อยน้ำตัวนั้น
โอ้ถ้าเฮ็ดถ้า
ต้องน้ำเป็นระบบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกๆคนนะคะ
ปลูกแนว
มาดูการปลูกแตงโมนะคะ อันนี้เป็นแตงโมในโรงเรือนเนาะมีทั้ง ลูกที่เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ที่เป็นลูกหัวใจนะคะ ก็คือเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ ถ้านำเสนอให้ทุกคน ไม่ครบถ้วนหรือว่าสงสัยยังไงก็ ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นของ กลุ่มนาข้าวแปลงใหญ่ของตำบลดู่ทุ่งค่ะ ที่ปลูกไว้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ ถ้ายังไงเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกทีด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ